วัสดีตอนสายๆนะคะ ก็มาดูพื้นที่แปลงเกษตรพอเพียงของเรานะคะ ในช่วงนี้นะคะก็หมดฤดูฝนแล้วนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ น้ำก็ยังเต็ม ให้เราได้ใช้อยู่นะคะ ในตอนนี้เรากำลังปรับปรุงพื้นที่ใหม่ค่ะ พื้นที่นี่ก็คือแต่ก่อนจะมีแปลงบ่อใบเตยเนาะ บ่อปลาที่มันชำรุดแล้วเรามาปลูกใบเตยนะคะ ปรากฏว่ามันก็รกนะคะ เรากำลังปรับปรุงพื้นที่ใหม่ก็คือเปิดพื้นที่ใหม่เลยนะคะ ต้นไม้ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าสวนของเรานี้จะ เป็นพืชผักเสียส่วนใหญ่นะคะ ไม้ผลก็มีไม่กี่ต้นนะคะ ก็มีพวกมะนาว มีมะพร้าวสองต้นน่ะนะคะ แล้วก็มะม่วงนะคะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม้ผลเรายังไม่โตนะคะ ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงใหม่หมดเลยนะคะ ก็คืออ่าเป็น เป็นในรูปแบบใหม่ ซึ่งจะต้องมาออกแบบใหม่ ในภาพนี้เราจะเห็นมันโล่งๆและยังไม่ค่อยมีพืชผักนะคะ พืชผักก็จะมีบางอย่างที่เรากำลังเพาะอยู่นะคะ เราเพาะไว้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ ในการปรับปรุงพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะเห็นเป็นรูปธรรมก็อีกประมาณ สองเดือนนะคะ ที่จะเห็นพืชผักขึ้นเขียวนะคะ แต่ตอนนี้เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะต้องเร่งให้ทันฤดูกาล ของฤดูหนาวนี้นะคะ ก็ เสาร์อาทิตย์นะคะ เราจะมีเวลาที่มาทำสวนได้เช้ากว่าทุกๆวันนะคะ เพราะวันปกติเราต้องทำงานชิ้นอื่นไปก่อนนะคะ ให้ดูสภาพพื้นที่ตอนนี้นะคะ เป็นเช่นนี้นะคะ สวน พอเพียงของเราค่ะ เรา ก็จะลงเป็นพวกไม้ดอกด้วย แล้วก็จะลงเป็นพวก พืชผักด้วยนะคะ มีมีทุกอย่างนะคะ ที่ที่เป็นพืชผักที่พอจะ มาเป็นผลผลิตที่เราไม่ต้องไปซื้อในตลาด แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ให้ดูสภาพ ตรงนี้นะคะ ก็มันต้องมีการปรับปรุงอีกเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ตัวบ่อปลาที่เรามีนี่นะคะ เราก็จะถมให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าบ่อปลาชำรุดแล้วนะคะ บ่อปลาถ้าเลี้ยงปลาในบ่อปูนก็จะมันมันมันไม่คุ้มนะคะ ถ้าคำนวณดูแล้วจากการให้อาหารแล้วก็ บ่อปูนนี้ปลาจะโตช้านะคะ มันไม่เหมือนกับบ่อบ่อดินนะคะ บ่อดินนี้ปลาจะโตเร็วกว่านะคะ ก็ค่าพูดถึงก็คือไม่คุ้ม แล้วก็อีกอย่างก็คือบ่อปลาก็นานแล้ว เราก็เลย จะถมถมบ่อนะคะ ก็เอาเศษไม้นี่แหละใส่ก่อน แล้วเราก็จะเอาดิน กลบอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ อาจจะใช้เวลานานประมาณ สามสี่ ปีถึงจะย่อยนะคะ ก็ใช้วิธีเอาเศษ กิ่งไม้ลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาเอาเอาดินถมแล้วก็เดี๋ยวโปะหน้าด้วยปุ๋ยหมักนะคะ พวกปุ๋ยคอกพวกนี้นะคะ เราเราจะทดลองไปอีกหลายๆรูปแบบนะคะ แล้วแต่ว่าก็ก็ทำได้นะคะ ขนาดดินทรายก็ยัง เขาปลูกผักได้แล้วเลย ปลูกต้นไม้ได้เลยนะคะ เขาก็มีวิธีในการปลูกนะคะ ส่วนเราก็จะทำสวนของเราเนี่ยให้ สักสองเดือนอาจจะเห็นผลนะคะ เราก็หวังอย่างนั้นนะคะ ว่าสวนของเรานี่อีกประมาณสองเดือนจะเห็นผลนะคะ เพราะว่าพืชผักของเราก็เริ่มเพาะแล้วนะคะ เราก็เอาลงดินเมื่อไหร่ก็เร่งปุ๋ยครับ เราไม่ได้ปฏิเสธปุ๋ยเคมีนะคะ กิจวัตรประจำวันของเรานะคะ มีความสุขนะคะ อยู่อย่างนี้มีความสุขนะคะ เราอยู่กับที่สวนอย่างนี้นะคะ เมื่อเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของสวนของเราเนี่ย เราตอนนี้มันอาจจะรก อาจจะบางครั้งเนี่ยอาจจะท้อนะคะ ถ้าถ้าคนทำใหม่ๆเนี่ยอาจจะเหนื่อย แต่คราวนี้ถ้าคือผลในวันข้างหน้าหลังจากที่เราเหนื่อยแล้วเนี่ย เราจะโล่งเลยนะคะ เมื่อผลผลิตออกมานะคะ ความสุขก็จะมานะคะ มีดอกไม้ มีไม้ผล มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ จากการปฏิบัติงานของเรานะคะ ในสวนของเราเราจะทำซุ้มเล็กๆไว้นะคะ ใต้ต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์มนี้ใบเขาจะเล็กๆเนาะ แต่ว่าร่มเงาก็คือร่มเงาได้ดี แล้วก็เย็นด้วยนะคะ เพราะว่าใบปาล์มมันก็แบบเวลาลมมาอ่อนๆนี่ก็จะพลิ้วไปเลยนะคะ ก็อ่า อ่าเย็นสบายดีค่ะ มาใช้ชีวิตแบบโอ้ชิลๆมากเลย ค่ะ มีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้ดูอ่าอ่าสภาพของสวนที่กำลัง ปรับปรุงนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ ตรงนี้เป็นสภาพที่ยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยว อ่าอีกสักประมาณอาทิตย์ละครั้งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลให้ดูค่ะว่าสวนของเราเราจะ เป็นยังไงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ